สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ลุงเหิมป้าเทา Channel พามาเที่ยวศิริราชนะคะ มาชมตึกแล้วก็มามาชมพามาเดินสกาย
ทุกคนตอนนี้นั่งเดินสกายวอล์กนะคะ นี่ลุงเหิม
อันนี้จะเป็นทางเดินลอยฟ้านะคะ <coughs> ทางเดินลอยฟ้าให้แยกขึ้นมาจากถนนข้างล่างนะคะ ไม่ต้องแวะที่ไหนอะค่ะ อันนี้ถ้าสมมติว่าท่านไหนที่จะชอบแวะไปตึกนู่นตึกนี้ต้องลงเดินข้างล่างอะค่ะ อันนี้เรายิงยาวไปลานจอดรถเลยค่ะ
กลับจากตึกนวมินทร์ กลับจากตึกนวมินทร์ ลุงไม่เดินข้างล่าง ข้างล่างก็จะมีจะคนจะเดินเยอะแล้วก็รถด้วย ตรงนี้จะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่อะค่ะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยลมเย็น ข้างล่างก็จะมีหลายตึกคนเดินแล้วก็ซอกซอย อันนี้จะเป็นวัด สวยนะ วิวสวยมาก น้องพาชม จะเวียนหัวนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน เนี่ยตรงนี้ก็จะไปฟ้า ซอย ก็จะลงซ้ายนะพ่อ เพราะว่าข้างขวานะเหมือนเขาปิดประตูไว้อะ ทางที่ไปปิยะอะ ปิดประตูตรงนั้น เราต้องลงซ้าย เมื่อเช้านี่จะขึ้นมาแล้วแต่ปิดประตูไว้ เอ๊ะ ทำไมน้องเขาลงไปได้อะ เขาไปตึกไหนอะ ลงได้เหรอ เอาลงตามสิ ถ้างั้นก็ เพราะว่าเช้านี้มันปิดไว้อยู่นะ หรือว่าเรามาเช้าเกินอะ ปิดประตูนะพ่อ มันไม่ให้ลงนะ นี่วิวสวยไหม เอฟ ซี ทุกคนนี่
อะไร ถ่ายรูป
ถ่ายละ ถ่ายวิดีโอ เอ๊ะ พ่อที่เจอ เจอหมอในลิฟต์นะใช่หมอตรวจเราไหม
หืม
ในลิฟต์เราใช่หมอไหม หมอที่ตรวจไหม
คนละคน
คนละคนเหรอเออเสื้อเขาเหมือนกัน
เอา แล้วดูนักเรียนก็ที่ใส่เสื้อเหมือนกันไหมคนเดียวกันหรือเปล่า
เหมือน
ก็หมอมันต้องเหมือนกันสิใส่ชุดหน้าตามันไม่ใช่
มันคล้ายๆกันหน้าแหลมๆเหมือนกัน แดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
เท่าไหร่เมื่อกี้
พันหนึ่ง
โห น้ำนิดเดียวดูด พูดหมดแล้ว
ใช่พันหนึ่ง ถึงแก้วไหม
หรือโอ้โหแก้วมันเยอะไปถามว่าช้อนเขียวอะได้ไหมช้อนอะ
ช้อนชวลินได้เหรอ
ช้อนกินข้าวอะ เออช้อนโต๊ะอะมันได้ไหมนะ เราดูดปุ๊บ
<laughs> ทุกหยดไหมอ่ะพันหนึ่งนั่นอ่ะ ตอนนี้กำลังกลับบ้านแดดร้อนนี่บ่ายสามยัง
บ่ายสองมั้งเออบ่ายสองจริงๆด้วย
อันนี้จะเป็นตึก เอส ไอ เอ็ม อาร์ ตึกศูนย์วิจัย วิจัยทุกอย่าง เอฟ ซี ทุกท่าน ร้อนมาก อันนี้จะเป็นรถโมบายสโต๊ก สโต๊กคือระบบประสาท คือปลายเท้าปลาย ปากเบี้ยวอะค่ะ ถ้าแบบรักษาไม่ทัน จะทำให้คนไข้เป็น อ่า อัมพฤกษ์อัมพาตอะไรประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี โอ้ นี่ถือรู้เลยจะเข้าฤดูร้อน เพราะว่าใบไม้ ร่วง ใบไม้ร่วง ตรงนี้จะเป็นข้างๆของตึก โอ้ย ตุก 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 ตุกนะ ตึก เอส ไอ เอ็ม อาร์ ศูนย์วิจัย นะคะทุกคน นี่ค่ะ แต่ข้างล่างก็จะลาดยางมะตอยแล้วนะ ข้างล่างเขาเยอะลาดยางแล้ว เมื่อก่อนจะเป็นลานดินธรรมดาธรรมดาตอนนี้ลาดแล้ว มอเตอร์ไซค์ลงไปจอดได้เยอะเลยนี่เห็นไหม ลุงเหิมกำลังถอยรถ นี่ค่ะ น่าจอดไหมเมื่อก่อนจะเป็นดิน
ขอบคุณนะคะที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจ ลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลุงเหิมป้าเทาพามาเที่ยว พามาเดิน อ่าโรงพยาบาลศิริราชนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ